ใครรู้แต่ก็ไปไหนไม่รู้หมดแล้ว
ใช่ยางรถแตกเฉยๆ
หนีรีบอะ
แต่
หนีได้ไม่ไกล
แล้วแล้วมีใครมาช่วยลุมเขาไหมหรือว่าเราทำคนเดียวไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีผมผมคนเดียวที่ที่ทำเราที่ว่าชกเขาอ่ะ
เราที่ทำคนเดียว ครับ
เออผมเป็นคนทำ
อ๋อได้
ไม่มีเจ้าหน้าที่บางทีอะไรไปช่วยเหลืออะไรมีแต่เขาห้าม
ครับ
มีแต่เขาห้าม
ครับ
แต่แกเมาหนักอะกินเหล้าออกเวรจากทำแกทำงานอยู่ไอ้เนี่ยไอ้รอพอไทยเคน
อ๋อไปรอพอไทยเคน
ใช่ผมเช็คแกคนละคำ
อ๋อคนนั้น
ผมโทรเช็คดูค่อยรู้
ครับ
โมโหถึงว่าชนลูกผมแล้วทำไมคุณหนีทำไมไม่มีการช่วยเหลือลูกผม ตกอยู่กลางถนนถ้าเกิดรถสิบล้อมากลางคืนไม่เห็นจะไม่เหยียบเหรอใช่ไหมยิ่งฝนตกด้วย
อืมอืม
มันไม่เหยียบน่าจะใช่การช่วยเหลือขับรถอ่ะ
อืม ครับ
แล้ววิ่งคือขับรถหนีแล้วยางแตกไปไม่รอดก็ไปจอดตรงหน้าบ้านลานมันกำนันตรงแล้วก็วนก็ไปจอดนั่นน่ะผมไม่ตามทันพอดีผมบอกทำไมไม่ช่วยเหลือลูกผม
อืม แล้วไอ้ ไอ้ที่นอนสลบสลบจริงหรือว่าตบอ่ะ
เมาไม่สลบ
เมาด้วยครับ
เมาไม่ได้สลบ
เมาด้วย เมาด้วยนะ
ไม่ได้สลบ
ใช่ผมถ่าย
ไม่รู้ไม่รู้สึก
เมา
รูปอยู่
ตัว
ครับ
ครับรู้สึกตัวปกติหมอให้กลับก่อนลูกผมอีกแต่ลูกผมต้องนอนโรงพยาบาลหักหมดเลย
อ๋อ
ขาเขาไปหมดเลยแขนหัว
อ๋อ เจ็บเยอะเจ็บเยอะอยู่เจ็บเยอะอยู่อืม
ครับ หนักอยู่อ่ะหมออ่ะเมื่อคืนเอ็กซเรย์สแกนซีทีสมองสองสามรอบเราดูอาการตอนนี้
ครับ ครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะปลอดภัยนะ
ก็ปลอดภัยต้องต้องดูอาการวันนี้อีกต้องดู
ก็ยัง ต้องรอดูก่อน
แล้วน้องทำกู้ภัยสัจจะด้วยนะ
ผลหมอ
ใช่ครับน้องก็เป็นกู้ภัย
อ่าครับครับ
อ๋อสัจจะด้วยนะ
เป็นไฟสายนี่แหละห้าเก้าเก้า
ขอรับผิดชอบเช่นนี้นะ
ใช่ใช่เป็น
ครับ
พวกเอ็กซ์ทำยาแต่เพื่อนๆเขาไม่ได้อะไรเข้ามาปฐมพยาบาลมาห้าม
อืม มาห้าม
อ่าครั้งนึงก็เมาด้วยล่ะ
คนเห็น
ครับ
ก็คือถ้าไม่มีคนมาห้ามอ่ะคงจะเจ็บหนักอ่ะคงจะเพราะความหัว
เหตุการณ์
ทองมูลเนาะ
ครับผม
ทองมูลตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ได้ไหม เล่าฟังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคืนเนี้ย
จำว่าโดนเขาตบเขา
ผม หัว
ไปฟื้นตัว
สลบไปครับ
อยู่โรงพยาบาลไปฟื้นตัวโรงพยาบาล
จำบ่ได้ผมหัวตอนที่แรกถืออยู่มัดสองมัดก็ถือเตะข้าวข้าวนี่สลบไปเลย
อืม อืม
โอ้ยหมอแห้งบ่ได้
แล้วตอนนี้ร่างกายเราเป็นอะไรไม่มีอะไรหักมีอะไรไหม
ยังไม่รู้ชัด ตอนนี้ยังจับร่างกายไม่ได้เลยครับท่านทั้งสองข้าง
อืม
ตอนนี้หนูยังจับพ่อไม่ได้เลยหนูจับ
มาถือแถวนี้บ่ได้
ได้แค่ประคองแขนนะ
ตอนนี้
แค่บอกเขาเฉยอืม
พี่
นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ
แล้วสรุปนี่ตกลงที่ไปโรงพยาบาลไหนต่อ
หนูจะไปจุฬารัตน์ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าแบบ เหมือนกับเราเราจะได้รู้รายละเอียดให้แน่ชัดเลยว่ามันเป็นยังไง
อืม
พอเขาบอกให้นอนรอดูอาการแล้วพ่อหนูเจ็บหนักขนาดนี้หนูจะนอนอยู่เฉยๆได้ไงอะพี่
อืม ก็ขอย้ายโรงพยาบาลไม่มั่นใจโรงพยาบาลนี้แล้ว
อย่า ไม่ไปแล้วค่ะหนูยอมเสียตังค์ดีกว่า เพื่อหนูจะได้รู้รายละเอียดว่าเออพ่อหนูหักตรงไหนเจ็บตรงไหนเป็นยังไง
อืม
ช้ำในตรงไหนหรือเปล่า
แล้วจนป่านนี้มีฝ่ายตกลงก็มีติดต่อเข้ามาไหม
ไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
ยังเงียบอยู่นะ
ค่ะ
ออกมาเร็วขนาดนั้นน้องมาที่เหลือ
ครับหมอก็ให้ออกไปเลยครับ ยังไม่ถึงสี่ชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมง
ไม่ใช่หมอไงหมอให้ออกมาแล้วได้ได้ยังไงผมก็ถึงบอกอย่างนี้
อ่าแล้วมันเป็นไงเกิดขึ้น
ก็พ่อของคนคนเจ็บที่โดนรถชนนะคะทั้งพ่อทั้งน้อง
ครับ
ก็ทั้งชกทั้งเตะ
อืม
ตามนั้นเลย
สาเหตุเพราะอะไรพอรู้ไหม
ก็เขาบอกว่าขับชนแล้วหนีหนีเพื่อเพื่ออะไรทำไมไม่ช่วยลูกผม
อืม อืม
หนีทำไมอะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วก่อนที่ว่าคุณจะมาทำร้ายคนที่เขาเอ่อประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยคุณไปถาม
อืม
คนป่วยก่อนดีไหมว่าเขาเป็นมากเป็นน้อยไหม คุณไปถามตรงนั้นก่อนดีไหมว่าเผื่อบางทีน้องเขาไม่เป็นอะไรก็ได้แต่คุณถ้าคุณมาทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า
อืม
คนที่เขา เกิดเหตุอย่างเงี้ยถ้าเขาเป็นอะไรไปแล้วมันจากที่ว่ากรณีเดียวคุณก็จะกลายเป็นสองกรณีเลย อย่างเงี้ยค่ะความคิดของหนูหนูก็เลยบอกว่าอย่าเลยอย่าทำ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าแค่ชกต่อยครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ยก็อาจจะแบบว่าคือคนมันคุมอารมณ์ไม่อยู่ไงก็อาจจะมีมั่งไม่ว่าเขาว่าเราแหละอย่างนั้นอ่ะแต่อันนี้คือมันพร่ำเพรื่อไงมันนานเกินไป
อ่าอ่า อืมนอกเหนือจากสองคนพ่อลูกก็มีคนอื่นทำด้วยไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ ไม่ที่หนูเห็นนะที่อยู่หนูอยู่ในเหตุการณ์ไม่มีมีแค่สองคนพ่อลูก
อืมแล้ว ครับ แล้วหลังจากนั้นสภาพของคนโดนซ้อมเป็นไง
อะไรนะคะ
สภาพคนที่โดนซ้อมเป็นไงตรงหลังจากนั้น
โอ้โห ก็อย่างนั้นเลยค่ะร่วง
สลบไม่รู้เรื่อง
หลับลงเลยนะคะแล้วก็เลือด
อืม
นองอ่ะ เพราะว่าพ่อก็ชกลูกก็ชกลูกก็เตะพ่อก็ชกอย่างเงี้ย
อืม
หนักหนักค่ะ หนูก็เลยบอกว่าพอเถอะพอเถอะก็จนสลบก็จึงได้บอกกู้ภัยว่าคือเขาไม่ไหวแล้วพอเถอะ
อืมถึงเอาส่งโรงพยาบาลกัน
เขาก็บอก ใช่ค่ะใช่ใช่